เปิดปุ่มสร้างรายได้จากหน้าร้านครีเอเตอร์ Videogram Facebook ถ้าเราทำเสร็จจะมีปุ่มหน้าร้านขึ้นมาแบบนี้นะครับ วิธีทำให้เราแตะที่เมนูเส้นสามเส้นแนวนอน แตะที่แดชบอร์ดมืออาชีพ แตะที่หัวข้อการสร้างรายได้ แตะที่ตั้งค่าหน้าร้านครีเอเตอร์ ต่อไปให้เราแตะที่เริ่มต้น เปิดช่องทางที่เราจะได้รับการแจ้งเตือนในตัวอย่างเปิดอีเมลนะครับ แตะที่ดำเนินการต่อ สามารถเปลี่ยนราคาต่อคำขอได้ตรงนี้นะครับ เราสามารถกำหนดราคาเองได้ เสร็จแล้วแตะที่ดำเนินการต่อ แล้วแตะที่แชร์หน้าร้าน ขั้นตอนสุดท้าย แตะที่โพสต์ เราก็สามารถตั้งค่าหน้าร้านครีเอเตอร์เรียบร้อยนะครับ เช่น เอฟ ซี หรือแฟนๆ ต้องการอยากได้คลิปวิดีโอกำลังใจจากเรา หรือคลิปอื่นๆที่ เอฟ ซี ต้องการ จะแตะที่ปุ่มหน้าร้านเพื่อส่งคำขอมาที่เรานะครับ ทำให้ง่าย กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ